พามาดูคันจริงกับ Mercedes-Benz AMG G Class นะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้ก็เป็น G-Wagon แบบรุ่นท้ายๆแล้วนะครับ ข้างในก็เรียกได้ว่ามาแบบ Grand Edition จัดเต็มในเรื่องของออปชันนั่นเองครับ เสียงปิดประตูอะไรเงี้ยก็เรียกว่าดุดันมากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันมีจำนวนจำกัดมากๆ เรียกได้ว่าถ้าใครมาดูในงานนี้ก็หมดสิทธิ์ขึ้นนะครับ เพราะว่าน่าจะมีเจ้าของหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูเสียงปิดประตูกันดีกว่า
และนี่คือเสียงปิดประตูของ G Class นะครับ 3 2 1ปิดแบบดุดัน ไม่เกรงใจใคร V8 นะฮะ คันนี้แหละ
และในเวลาเหลือก็ขอแถมกับ SL43 สีเหลืองอ๋อยให้ดูแบบเต็มๆตาด้วยครับ